สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องค่ะ ลีลี่พากินพาเที่ยวค่ะ วันนี้จะพามา ขอเลข ธูปจากไอ้ไข่นะคะทุกคน วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะ พรุ่งนี้ตรุษจีนแต่แอดจะไหว้ก่อนนะ แอดไหว้ก่อนตรุษจีนนะคะ วันนี้เป็นแอดไหว้ทุก ไหว้เจ้าที่ไหว้พระไหว้อะไรวันนี้นะ มาจุดธูปไหว้ไข่ก่อนค่ะ บูชาก่อนนะ จุดธูปบูชาก่อน เสร็จแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภวันตุเม วันนี้วันที่แปด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันคล้ายวันตรุษจีนนะ จริงๆพรุ่งนี้เป็นวันตรุษจีนเป็นวันไหว้ แต่วันนี้ไหว้ก่อนตรุษจีนนิดนึง เพราะว่าสะดวกวันนี้นะ พรุ่งนี้ไม่สะดวก ขอให้ไข่จงรับผลไม้นะ มีส้มแอปเปิ้ล แล้วก็มีน้ำแดง มีขนมเปี๊ยะ นี่นะคะเส้นไหว้ขนมเปี๊ยะสาม แอปเปิ้ล ส้ม น้ำแดง ที่ใครชอบ เรามาจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคลาภกันก่อนนะคะ ติดแล้วติดแล้วนะ ติดแล้วนะ สาธุสาธุไข่เอ้ย จุดธูปวันนี้ก็ขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่เด้อ จุดธูปหนึ่งดอกก่อน ลืม ลืมทุกทีจุดธูปตุหนึ่งดอก ขอจุดธูปแล้วขอ ถึงจะ ถึงจะแม่นนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโร ลาภะลาภาภวันตุเม วันนี้ก็จะมาขอโชคจากไอ้ไข่เด้อไข่เอ้ย งวดที่แล้วไม่เข้านะไม่เข้ามาสองงวดแล้วนะไข่เอ้ย งวดนี้อย่าให้พลาดนะไข่นะ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ ให้ไข่ให้โชคให้ลาภกับ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะที่เข้ามาดูเรานะ ขอให้เขา ปังปังเฮงเฮงรวยรวยกันนะ นะ เดือนนี้เป็นเดือนของ เอ่อแห่งความรักเนาะ ก็ขอให้ไข่ให้โชคให้ลาภนะครับ เลขรัฐบาลไทยวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะรางวัลที่หนึ่งสามตัวบนสองตัวล่างสองตัวบนนะ ออกให้หมดเลยนะไข่นะ ขอให้เฮงๆปังๆด้วยเถิดสาธุสาธุอ่า จริงๆธูปเราก็จุดแล้วแต่ว่า นี่ได้ประมาณนี้นะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะได้เลขอะไรนะ นี่ค่ะ มาลุ้นกันตัวแรกเป็นตัวไหนนะ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกหกเอ้ยหกเจ็ด นะสองงวดแล้วไม่เข้านะทุกคนหลุดมาสองงวดงวดนี้จะเข้าไหมนะ มาลุ้นกันค่ะ เห็นสี่มาแล้วหนึ่งตัวทุกคนนี่ เห็นไหมคะ เห็นสี่ไหมคะนี่นี่เห็นสี่ไหม สี่มาแล้วหนึ่งตัวเลขออกแปลกๆนะธูปอันนี้ออกแปลกๆนะ นี่สี่ชัดเจนนะทุกคนนะ ลุ้นต่อไป ทุกคนดูธูปที่ไหว้พระอ่ะทำไมเขามาเป็นแบบแฝดๆติดกันนะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยนี่ ไม่แยกจากกันเลยนะติดกันเลยอ่ะ นะมาแปลกๆนะ งวดที่แล้วศูนย์ตัวเบลอเลยดู งวดที่แล้วนะนั่น มาลุ้นเลขธูป ตัวแรกสี่ตัวที่สองคืออะไรทุกคนนั่นน่ะ แปลกๆนะไม่ชัดเจนเลยไม่รู้อะไรเนี่ย คิดว่าธูปอันนี้น่าจะมีสี่ สี่ตัวเลขน่าจะมีสี่ตัวลุ้นตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวที่สองแอนไม่รู้ว่ามันเป็นเลขอะไรเนี่ยดูเอาเองเด้อ สรุปแล้วมันมีตัวเลขอีกไหมเนี่ยมันก็ไม่มีแอดก็งงมากเลยเนี่ย เนี่ยแล้วธูปก็จะหักกลางแล้วด้วย ธูปหักกลางด้วยนะ เอ๊ยังไงดูดูดิสุดท้ายจะมีอีกไหม อันนี้เหมือนสามไหม เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นเลขสามนะ ตรงนี้น่าจะเป็นเลขสามนะ นี่คือซูมแล้วนะเนี่ยซูมแล้ว ทุกคนแล้วแต่นะไม่รู้แอดก็ไม่รู้จะเลขอะไรนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไม่ชัดเจน งวดนี้ไม่ชัดเจน เลขที่ตัวที่สองก็ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ ห้าเหรอ งอกแงกงอกแงกไม่รู้เรื่องเลย <laughs> งอกแงกงอกแงก โอ้ยเอะทุกคน เอฟ ซี ค่ะดูเอาเองนะไม่รู้เลขอะไรนะนี่แอดไม่รู้นะแอดจะจุดให้ใหม่อีกอันหนึ่งนะอันนี้อันนี้อันนี้ชัวร์นะ อันนี้ธูปของไอ้ไข่นะเดี๋ยวแอดจุดให้อีกทีหนึ่ง จุดให้ใหม่อันนี้นะ นี่นะ ปักบนแอปเปิลดีกว่าเนาะทุกคนเนาะนี่ อันนี้ไม่ชัดอ่ะไม่รู้ว่าเลขอะไรเนี่ยทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ เห็นไหมอ่ะ มีแต่ภาษาจีนนะ แล้วก็มีเลขสี่แล้วก็ไม่รู้เลขอะไรนะแล้วแต่จะเตียวนะ อันที่สองเนี่ยเลขห้าตัวแรกมาแล้ว นะ อ่าธูป อันที่สองชัดเจนค่ะทุกคน ห้าสามสองนะคะ ห้าสามสองเนี่ยแอดเขียนให้นะเลขก็ได้มาแล้วนะคะทุกคนนี่ จับคู่ให้อย่าลืมกลับด้วยนะคะทุกคน กลับด้วยนะสามห้าสองห้าสามสองอย่างนี้นะ ตรงกับบ้านเลขที่แอดเลยนะสามสอง ห้าสามสองหรือมันจะมาสามตัวบนเนาะ นะวันนี้วันที่แปดนะคะทุกคนนี่ วันนี้วันที่แปดดูธูปอีกทีนึงชัดๆนี่ นี่จ้า นี่จ้าว่าใครเนาะ ขอให้เฮงเฮงมันหมานเด้อ ขอให้โชคให้ลาภเด้อเฮงเฮงเฮงจ้าไข่จ้า